ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ Google Translate บนคอมพิวเตอร์ หรือบนมือถือ จากนั้นให้เราเลือกภาษาที่เราต้องการจะถอดเทป กดที่สัญลักษณ์ไมค์หรือ Translate by Voice โปรแกรมก็จะเริ่มทำงานทันที ให้เราเปิดเทปที่ต้องการจะถอด
กรุงเทพปริมณฑลคุณผู้ชมอ่วมหลายจุดมากเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งเหนือบางเขนจตุจักรงามวงวานวิภาวดี บางนาด้วย วันนี้พาคุณผู้ชมไปไล่ดูแต่ละที่เลยนะคะ
เมื่อเสร็จแล้วให้เรากดปุ่ม Stop เราก็จะได้ไฟล์ text ที่ Google Translate แปลมาให้เรา หลังจากนั้นให้เรา Copy ไฟล์ text ทั้งหมด แล้วนำไป Paste ลงบนโปรแกรมที่เราต้องการจะจัด Artwork อาจจะต้องมีการปรับแต่งบ้างสักเล็กน้อย แต่ว่าอย่างน้อยมันก็จะช่วยย่นระยะเวลาในการทำงานลงไปเยอะเลยล่ะครับ สำหรับใครที่อยากจะถอดเทปที่เป็นภาษาอังกฤษ บอกเลยว่าเนียนกริบ
No.